แมท ภีรนีย์ประกาศปิดฉากรักทายาทโบนันซ่าสงกรานต์ เตชะณรงค์แล้ว เรียกได้ว่าร้อนไปทั่วโลกออนไลน์ หลังสงกรานต์ เตชะณรงค์โดนจับตามองควงดาราสาวมอม้าไปกินน้ำเต้าหู้ เลยทำให้หลายคนโยงไปว่าความสัมพันธ์ของสงกรานต์และแมทเลิกกันหรือไม่ เพราะช่วงหลังดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่มีรูปคู่ด้วยกันมานานแล้วในเวลาต่อมาทางด้านคุณปู่ไพวงศ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ของแมทและสงกรานต์ว่าแมทเพิ่งมาและเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี้เอง มันก็มาปกติ มันก็งอนไปงอนมา ปู่มีหน้าที่รักเอ็นดูลูกหลานทุกคน มันทะเลาะก็บอกให้มันดีกันสักแค่นี้ งอนกันก็บอกให้เลิกงอนแค่นั้น ผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอะไร ก็มีงอนกันไปงอนกันมา ปู่อายุเยอะแล้วไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเด็กพวกนี้แล้วมันมีอะไรก็เตือนๆบอกโตแล้วอย่าทำตัวเป็นเด็กๆ โตแล้วก็ให้ทำอะไรให้มีสติ ล่าสุดทางด้านสาวแมทได้เผยว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคน พอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้ว ยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ ป๋าไพวงศ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆ ที่ไม่ออกมาพูดตอนแรก เพราะกลัวจะโดนทัวร์ลงเป็นดีเทลที่ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ เวลาเรามีปัญหากันแล้วคุยกัน มันไม่ถูกแก้ มันไม่จบ ก็อาจจะมีความที่แมทก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ ก็ออกมาโดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าออกมาแล้วออกมาเลย